สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ช่องครูวิจิตรพาทัวร์ channel พาทุกท่านมาเที่ยวชม และกราบสักการะ องค์พระมหาธาตุเจดีย์ณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ภาพ background ด้านหลังจะเห็นองค์พระมหาธาตุเจดีย์แล้วก็ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์หรือลานพระเจ้าห้าพระองค์ วันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวดูจากปริมาณรถ ดูจากปริมาณของผู้คนแล้วค่อนข้างมากครับ ครับอันนี้แผนให้เห็นลานจอดรถที่บริเวณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ววันนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในองค์พระมหาธาตุเจดีย์วันนี้จะเน้นไปที่องค์พระมหาพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ซึ่งจะได้นำทุกท่านเข้าไปชมโดยสังเขป ท่านใดที่มีเวลาว่างก็เรียนเชิญนะครับ ไปชมข้างในองค์พระมหาธาตุเจดีย์ด้วยกันครับ จุดนี้เป็นจุดลานพระเจ้าห้าพระองค์ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยว มีพี่น้องประชาชนจากน่าจะทั่วทุกสารทิศนะครับ เดินทางมาสักการะ เดินทางมาเที่ยวชมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ดูจากการจราจรดูจากจำนวนประชากรจำนวนนักท่องเที่ยววันนี้คึกคักทีเดียวครับตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าของลานพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวชมและกราบสักการะภายในองค์พระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันครับ
ไม่ได้คุยแล้วมันจะนานไงยังไงก็จูงกันมันเลย
เข้ามาในพระมหาธาตุเจดีย์ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในชั้นที่หนึ่งก็จะเห็น เบื้อง ตอนเข้ามาครั้งแรกก็จะด้านขวามือนะครับก็จะเห็น องค์พระประธานนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆหลายหลาย หลายองค์นะครับ ที่ฝาผนัง ก็จะมี ภาพเขียน เป็นภาพเขียนในพุทธประวัติ แฝงคติธรรมสอนใจในพุทธศาสนานะครับ นี่คือการเที่ยวชม เพราะฉะนั้น ถ้าใครได้มาเที่ยวชมก็ อยากให้มาดูนะครับมาชมแล้วก็เก็บเอา คติธรรมข้อคิดจาก สิ่งที่ได้พบเห็น นำไป ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเที่ยวชมมากกว่าการได้เห็นภาพสวยๆงามๆอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ภายในองค์พระมหาธาตุก็จะมีภาพพุทธประวัติ ภาพคำสอนในพุทธศาสนานะครับ แล้วก็มี จอวิดีทัศน์นะครับที่ เปิดให้ทุกท่านได้ชม ถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็หลักธรรมคำสอนใน พุทธศาสนานะครับมากมาย นี่ผนัง บริเวณภายในองค์พระธาตุชั้นที่สองครับ มี ภาพที่เป็นภาพคำสอน ที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมในพุทธศาสนานะครับ เป็นคติ ธรรมสอนใจให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็นำไปคิดพิจารณานะครับ เชิญชวนครับใครที่ยังไม่เคยมาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็ ลองมากราบสักการะแล้วก็จะได้ สิ่งดีๆ กลับไปครับ มุมนี้ ถ่ายจาก บนชั้นสาม ของพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เบื้องหน้าก็คือลานพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ มุมนี้จะเห็นทัศนียภาพแล้วก็เห็นพื้นที่โดยรอบของ บริเวณชุมชนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งวันนี้ ถ้าจะดูจากจำนวนรถจากจำนวนนักท่องเที่ยว ก็ถือว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจมาเดินทางท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ จะพาไปดูอีกมุมหนึ่งทางด้านใต้ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับซึ่งอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี้ ด้านนี้ครับ ชุมชน ด้านหลังของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ก็จะเห็นว่ามีลานจอดรถนะครับลานจอดรถ ซึ่ง <coughs> มีจำนวนนักท่องเที่ยว ดูจากจำนวนรถเนี่ยก็คงจะคาดเดาได้โดยสายตาว่า มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม มากราบสักการะที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จำนวนมากน้อยเพียงใดแค่ไหนนะครับ ด้านนี้จะเห็น ลานพระเจ้าห้าพระองค์อย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้ถึงแม้แสงแดดจะ แรงก็ตามทีแต่ว่าอากาศบนนี้ค่อนข้างเย็นค่อนข้างสบายนะครับ ให้เห็นทัศนียภาพให้เห็น ภูเขาในละแวกนี้นะครับพื้นที่นี้ ประกอบกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเส้นทาง ทางด้านใต้ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่เข้ามาตอนนี้กำลังกำลังซ่อมแซมนะครับกำลังปรับปรุงเส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวท่านใดที่จะมาในช่วงนี้ต้องใช้เส้นทาง ทางเข้าที่หนึ่งกับทางเข้าที่สองคือบริเวณปั๊มน้ำมันพีทีกับบริเวณตอนกลาง ตรงตลาด วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตรงนั้นนะครับ ทางเข้าทางด้านทิศใต้จะจะปิดอยู่นะครับ เป็นมุมภาพทางด้านใต้ของ องค์พระธาตุ ผาซ่อนแก้วนะครับ ไกลๆโน้นจะเห็น ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง ซึ่งเป็นถนนหลัก ที่ผ่านเส้นทางนี้นะครับแล้วก็จะเห็นชุมชน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วด้านโน้นนะครับที่ไกลๆตรงโน้น แล้วมองไปไกลอีกก็จะเห็น กังหันลม นะครับที่เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้า ถ้าจำไม่ผิดบริเวณนั้นน่าจะเป็นบริเวณที่อยู่ที่ตำบลทุ่งสมอ เขตอำเภอเขาค้อนะครับอันนี้คือทุ่งกังหันลมของ เขตอำเภอเขาค้อนะครับ ให้ดูภาพ มุมกว้างของทัศนียภาพบริเวณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วทางด้านทิศใต้ครับ อันนี้ ก็จากลากัน ด้วยภาพ ด้านหลังคือ พระมหาธาตุเจดีย์ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ท่านใดที่มีเวลาว่าง แล้วก็ อยากจะท่องเที่ยวในเชิง ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ สิ่งที่ เคารพสักการะในพุทธศาสนา เวลาว่างก็เรียนเชิญ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันในขณะนี้ อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้จากลากันด้วยภาพนี้ครับ สวัสดีครับ